สายน้ำไม่เคยหยุดไหล แผ่นดินหัวใจ ยังคงหอมกรุ่น
เกษตรกรบางคน ประสบความสำเร็จได้อาจใช้เวลาไม่มากนัก แต่สำหรับกุลชรพวงมาลา กว่าจะผ่านการเรียนรู้และปรับเปลี่ยนเพื่อหาวิธีทางที่เหมาะสมกับตัวเอง ก็ล่วงเข้าถึงวัย 65 ปี
เห็นเขาได้มากได้เป็นหมื่นเป็นแสนไม่ต้องสนใจเขาเราทำได้แค่200 300 500เราก็อยู่กินของเราไม่ต้องหยิบยืมใครกินแค่นี้ก็พอเพียงแล้วเนาะ
ในอดีต กุลชรพวงมาลา ทุ่มเทกำลังให้กับไร่ข้าวโพด เพียงเพราะหวังว่านี่จะเป็นสิ่งที่ทำให้ชีวิตของเขาและครอบครัวมีความสุข แต่มันไม่เป็นเช่นนั้น
บางทีข้าวโพดดีก็ดีไป ปีไหนแล้ง ปีนั้นเป็นที่เท่าแก่บางทีของธกสก็ไม่พอต้องไปเอาปุ๋ยเท่าแก่เอาของหมูเนี่ยมาช่วยเนาะ ได้ไปก็ไปให้เท่าแก่จ้ะของธกสก็ไม่พอ
มันบอกไม่ถูกว่ามันสาหัสมากๆเลย เพราะเราไม่มีเงินใช้หนี้ แล้ว ปีไหนถ้าเราไม่มีใช้หนี้ดอกก็ขึ้น
มันก็ไม่รู้ว่าลำบากครับแต่เราต้องใช้หนี้เขาอะกู้มา50,000ครับทีแรกเลย กู้ได้50,000คนหนึ่งเนาะต่อคน กู้มา50,000ก็ลงทุนไถไร่ซื้อเม็ดพันธุ์ แล้วมันโดนฝนแรงมั่งอะไรมั่งเราก็กลายเป็นหนี้ เนาะมันก็ส่งไม่พอไม่หมดเขาก็ไม่ว่า ปีต่อไปเราก็กู้เพิ่มอีก นี่เราก็เป็นหนี้เพิ่ม
เมื่อผลผลิตจากข้าวโพดไม่สามารถเลี้ยงครอบครัวได้ เขานำความรู้ที่มีอยู่มาทำเป็นอาชีพเสริมเพื่อประคองให้ครอบครัวอยู่รอด
ผมก็ทำเฟอร์นิเจอร์ครับเมื่อก่อนทำเฟอร์นิเจอร์อยู่รับจ้างเขา ตัวละพันกว่าบาท2 วันก็ได้แล้ว1,500เนาะพอได้นั้น แต่เราก็ใช้จ่ายมันก็เยอะบอกว่าดีกว่าเราไม่ต้องไปกู้หนี้ยืมสินเขาได้ใช้หนี้เขาบ้าง อย่างนั้นแหละ ก็อยู่มาก็ได้พอมั่งไม่พอมั่ง
พอได้ ทำโต๊ะทำเฟอร์นิเจอร์นะ เราก็พอได้กินได้ใช้แต่ก็ยังลำบากอยู่
เป็น10 ปีนะครับ นานนานนานมากเลยผมก็ทำเฟอร์นิเจอร์ทำอะไรหมู่นี้มาก็รับจ้างเขา
แล้วก็เป็นหนี้ธกส.เข้ามาหาเรา เราก็มีเงินค่อยส่งเข้าไป ตอนนี้70,000นะช่วงนี้ไปเป็นหนี้เขา70,000ทั้งดอกด้วยนะ70,000นี่แล้วก็ ทำค่อยใช้หนี้เข้าไปแล้วก็พักหนี้ เราไปพักหนี้
และเมื่อล่วงเข้าสู่วัยชรา เรี่ยวแรงถดถอย งานที่สามารถทำเริ่มหนักเกินกว่ากำลัง ซ้ำเติมด้วยหนี้สินที่พอกพูน กุลชรต้องมองหาทางออกให้กับชีวิต กุลชรพวงมาลาได้รับคำแนะนำจากประสิทธิ์โสภีประธานศูนย์การเรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียงต้นแบบธกส.บ้านเขาดินให้เลี้ยงจิ้งหรีดซึ่งเขาหวังว่ามันจะเป็นทางออกที่ดี
พอต่อมาผู้ใหญ่นี่แกเป็นผู้ใหญ่แล้วก็ผมก็ถีบจักรยานออกกำลังกายรอบหมู่บ้านแหละแกเห็นผมแก่แล้วเนาะนี่แกก็เลยซื้อกรงจิ้งหรีดให้3กรง แกบอก ผมไม่เอาเงินกับพี่ชอหรอกเลี้ยงให้ต่อยอดให้ได้นะ เลี้ยงให้มันดีขึ้นให้มากขึ้นกว่าเก่า ทำได้ไหมผมก็รับปากเลยทำได้
ก็เห็นดีด้วยผู้ใหญ่ก็ลงทุน ซื้อกรงซื้อไข่ให้ตาเลี้ยงเห็นแก่แล้ว
เลี้ยงครั้งแรกยังขาดทุนเลย <laughs> ลงทุน 1,500 ขายได้ 1,200 หายไป300แล้วจะเลี้ยงดีไม่ดีเนาะงั้น อันนี้ไม่ทำก็ไม่ได้ผู้ใหญ่แกให้ทำแล้วเนาะ ก็กลัวจะเสียชื่อเราโตแล้วเราก็อยากทำให้แกเห็นว่าแกบอกให้ทำต่อยอดให้ได้ ก็มานะเอาลองอีกเราก็เพาะไข่เองทีนี้ ขายได้500เราก็ไม่ขาดละเพราะเราไม่ได้ซื้อไข่เขา กงก็หมดแล้วมันนั่นแล้วเราก็ซื้อไปเลี้ยงไปเรื่อยเราก็ได้คืนถึง500 300เราก็ได้ทุกอาทิตย์
ลองเลี้ยงดู ถ้าไม่ลองก็ไม่รู้ แต่นี้พอเลี้ยงแล้ว เราไม่ได้ขายที่อื่นเลย เราขายเฉพาะหมู่บ้านเราไม่พอขาย ตอนเนี้ยเอาออกมากรงหนึ่ง10 กว่าโลก็ไม่พอ นี่เราก็เลยมาขยายออก จาก4กรงเป็น10กรง ตอนนี้เราอยู่ได้ อาทิตย์หนึ่งเราก็จับครั้งหนึ่ง
การเลี้ยงจิ้งหรีดเป็นงานเบาที่เหมาะสมกับวัย เขาจึงสามารถเข้ามาดูแลได้ทุกวัน และมันยังกลายเป็นแหล่งรายได้ของเขาอย่างเป็นล่ำเป็นสัน
เช้าก็เช้าแต่เช้าเลยมาดูเนาะแล้วก็เที่ยงบางเย็นมั่งบางทีกลางคืนฝนตกก็มาดูเผื่อมันรั่วมันอะไรเนาะต้องมาดูอย่างนี้แหละเลี้ยงเราก็เริ่มเพาะไข่เนาะ เพาะไข่แล้วก็พอมันเกิดมาก็ให้อาหารมันมีรำกับอาหารไก่ครับแล้วก็มีใบไม้ใบตองอะไรวางให้มันกินน้ำค้างอ่ะฉีดน้ำให้มันกินครับ นี่พอมันโตมันกลัวคนแล้วถึงเอาแผงไข่มาใส่ไว้พร้อมที่จะจับมันจับง่ายถ้าไม่มีแผงแล้วจับไม่ได้แล้วยาฆ่าแมลง ปลูกผักข้างๆจริงโยดแต่ไม่ฉีดยาฆ่าแมลงแถวเนี้ยไม่มีเลย เพราะต้องปลูกผักปลอดสารพิษกันเลยถ้ามีฆ่าแมลงปั๊บหมูนี้จะตาย ตั้งก็เริ่มออกจากไข่45 วันถึง50 วันนะครับ เราพอถึง45และ50 วันมันเริ่มขันละมันจะเริ่มจะไข่ เราก็วางเอาไข่ก่อนเราจึงขายตัวแม่มันไป งั้นเราไม่มีพันธุ์เนาะต้องวางไข่เอาไข่ก่อน45 วันถึง50 วันตั้งก็เริ่มมันออกเลย ขายเป็นโลครับโลละ100 บาท ขายแค่ในหมู่บ้านนี่แหละ กินอร่อยไหม
อร่อย ไม่งั้นซื้อประจำ
ของได้ช้อนขายดีไงเนาะ
ค่ะ
ขอบคุณครับ จิ้งหรีดไหมครับ
จิ้งหรีดของกุลชรได้รับความนิยมจากชาวบ้านอย่างรวดเร็วเพื่อนำไปเป็นอาหาร แต่ไม่น่าเชื่อว่าจิ้งหรีดของเขา ยังมีคนสนใจสั่งซื้อทางไปรษณีย์
ไปแล้วทีเนี้ย
เมื่อการเลี้ยงจิ้งหรีดเริ่มเห็นผลและเป็นไปด้วยดีกับการเกษตรแบบปลอดสารเคมี กุลชรและภรรยา ตัดสินใจปรับเปลี่ยนพื้นที่หลังบ้านที่เคยทิ้งร้าง ให้เป็นแปลงผักเพื่อนำมาขายและเป็นอาหารของจิ้งหรีด
พอจากพักหนี้ธกส.ให้ไปดูงานแล้วก็ไปดูที่ลพบุรี กลับมาไปดู2 คืน พอมาที่นี่มาตั้งต้นเลยเอาละลองดู ก็ปลูกผักไร้สารแล้วร่างกายที่เคยแบบว่า โรคภัยไข้เจ็บอะเนาะมันก็ไม่ค่อยแข็งแรงนะ เรากินผักของเรา ไร้สารมันก็มีกำลัง แล้วมันยังไงเราไม่ท้อไม่ถอย ชีวิตมันก็ดีขึ้นมา
ของพืชไร่เรามันเกิดมาเราก็ให้มันกินได้เราไม่ต้องซื้อประหยัดอาหารด้วยเนาะ พวกมะกอเนี่ยเราปลูกไว้ตามรั้วตามข้างบ้านเยอะแยะไปไงมะกอใบมะกอใบมันหมดเนี้ย พอเพื่อมันไม่กัดกันถ้ามันไม่มี ตัวไม่มีอะไรจะกัดมันก็กัดกันเองนะจิ้งหรีดนะ เดือน11 12น่ะไม่มีงานทำแล้วพวกนี้ไม่มีงานทำต้องเข้าเมืองกัน เราอยู่ตรงเนี้ยเราก็เลี้ยงได้ เนาะก็คิดว่าอย่างเงี้ยมันเนาะมันได้ตรงนี้แหละ เป็นอาชีพเสริมเนาะ
มันก็เล็กทั้งผักทั้งเลี้ยงพวกสะดิ้งเนี่ย มันก็พอเรามีกินมีใช้มีอยู่เลยตอนเนี้ยมีเก็บ พูดถึงว่ามีเก็บเลยตอนเนี้ย
ลดลงเยอะเลยครับเมื่อก่อนมัน 50,000 หรือ 70,000 นะครับผมเหลือตอนนี้ 20,000 กว่าๆหรือ 20,000 เนี่ย ผมส่งทุกปี พอผมมีส่งตลอดพอเขาใบเตือนมาปั๊บไปส่งเลย ผมได้เป็นอะไร เขาบอกอะไรดีเด่นอะไรเหมือนกันน่ะพวกพักนี่เนาะคือส่งตลอดไม่เคยขัดเคยค้างถึงเวลาไปส่งแล้วส่งเกินด้วย
การเลี้ยงจิ้งหรีดของกุลชรเป็นไปได้อย่างน่าพอใจ และเขายังได้โอกาสครั้งสำคัญที่จะทำให้การเลี้ยงจิ้งหรีดของเขาก้าวไปอีกขั้น
ในศูนย์เรียนรู้ผมไปทำงานอยู่นั้น เนาะผมก็เลี้ยงสดิ้งเวลาเข้ามาดูงาน วันนั้นหัวหน้าธกสผมก็จำไม่ได้ว่าใครเนาะมีคลองหาดผสมมาด้วยธกส แล้วก็มีสื่อมวลชนเขามาทำข่าวอะไรไม่รู้ครับ ทำสารคดีอะไรเนี่ย เขาไม่ให้มันถ่ายรูปแล้วเอาของขวัญมาให้ เขาก็ลงสื่อพิมพ์ให้ ตั้งนั้นมาผมขายไข่ได้เลย ขายได้เยอะขายออกต่างจังหวัด
ที่แรกเราส่ง80ถ้าเรามาขายอยู่บ้าน50นี่ส่งไปมาขาดทุนเราก็ไม่ว่าอะไรก็ขอเขาขึ้น100ก็พอได้
เอาไข่จิ้งหรีดไปส่งให้พ่อมักไปรษณีย์นะตามที่อยู่เนี่ย บางครั้งเดือนหนึ่งก็ไป100 ขัน บางครั้งเดือนก็มีแต่เราก็กินไม่หมดหรอกเนาะ สมมติว่า60 ขันก็ 3,000 แล้วเอ้ย 6,000 แล้ว ค่าขนส่งถ้าเอาตี 3,000 เลยเหลือ 3,000 แค่เท่าทุนนี่แหละเนาะ 3,000 เดือนก็กินไม่หมดแล้วครับสองคนตายายเนาะ
แล้วเขามีอะไรเขาก็โทรถามตลอดเลยนะคนที่เคยสั่งไข่เราไปแล้วเราไม่ได้ลงทุนเยอะลงทุนครั้งเดียว จบเลยครั้งเดียวเราเข้าไปเราก็บอกให้เขาว่าซื้อไปแล้วก็ไม่ต้องซื้ออีกนะ ไปฟักเอง นั่นเองอะไรเองก็แนะนำเขา
อยากให้ทุกคนที่มาถามเขาไปทำแล้วต่อยอดให้ดีๆกว่าลุงชอนก็ยิ่งดีกว่า หมายเราก็ภูมิใจเราสอนคนนั้นคนนี้บอกคนนั้นคนนี้ไปเขามีกินเราก็ดีใจกับเขาแค่นี้ครับเนาะ
การเปิดใจยอมรับสิ่งใหม่ๆอาจจะเป็นเรื่องยาก แต่สำหรับกุลชรและภรรยา ทั้งสองคนยอมรับว่าการพร้อมที่จะปรับเปลี่ยนความคิดและทดลองทำอะไรใหม่ๆ ทำให้วันนี้ได้พบกับความสุขในวิถีชีวิตของเกษตรกร
ธรรมดาผมไม่เป็นอย่างนี้หรอกครับ มีผู้ใหญ่เคยแนะนำมาผมก็ภูมิใจตัวเองที่ผู้ใหญ่เขาให้เกียรติเรา เนาะผู้ใหญ่ท่านให้เกียรติมาทำตรงเนี้ย ผมก็พยายามทำให้ดีที่สุดผู้ใหญ่จะไม่เสีย แล้วอันหนึ่งเราก็ดีใจ มันมีคนรู้จักเรารู้จักหน้ารู้จักตาตาชอนเป็นคนนี้ทำนี้เป็นเนาะ
มั่นคง จะมั่นคงแล้วเพราะหนี้สินเราก็จะไม่มีแล้วอ่ะจะรู้หนี้อยู่แล้ว แล้วเราก็มีกินมีใช้ ไม่ต้องเดือดร้อน เราก็มั่นใจของเราแล้วตอนเนี้ย โรคภัยไข้เจ็บเราก็ ไม่มาเบียดเบียนเพราะเรากินของเราเองทำเองกินเอง
ความสุขที่เป็นเกษตรกร ผมก็ภูมิใจที่ผมได้ทำแบบนี้อยากปลูกผักผมก็ได้ปลูก อยากปลูกเผือกปลูกมันปลูกอะไรผมก็ได้ทำ แม้แต่เลี้ยงสะดิ้ง เราก็ภูมิใจที่เราทำ เราดีใจที่เราทำผลประโยชน์ทำของที่ออกมาขายสู่ตลาดได้ แค่นี้เราก็พอใจตรงนี้นะครับ
แผ่นดินถิ่นฐานบ้านเกิด
ไม่เคยระเหิดห่างไกลใจยังได้กลิ่น
อู่ข้าวอู่น้ำวิธีงดงามพออยู่พอกิน
บทเพลงปรึกไพรกล่อมดวงใจยังแววแผ่วยิน หอมเอ่ยหอมกลิ่นแผ่นดินทุ่งรวงทองท้องนาบ้านเรา หอมเอ่ยหอมกลิ่นแผ่นดินทุ่งรวงทองท้องนาบ้าน เรา